สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม ก็ พอดีมีเพื่อนขอเข้ามาครับผมสำหรับ SKE เราก็อยู่กับ SKE นะครับ เข้ามาอัปเดตนะครับผมต่อนะครับว่า SKE เนี่ยอยู่ในลักษณะแบบไหนนะครับผมซึ่งคือก่อนหน้านี้เราก็เคยตามกันมา สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ด้วยที่เขาเป็นขาลงเนาะแล้วก็มีการ ปรับ เปลี่ยน มี เพิ่มเติมธุรกิจเข้ามาซึ่งผมก็ไม่ได้ตามมานานแล้วนะครับผม ข้อมูลพื้นฐานของเขาเนี่ยว่าเขากำลังทำอะไรอยู่เนาะ แต่ถึงยังไงนะครับผม เราก็เดี๋ยวเข้ามาดูกราฟกันนะครับผมเนาะ โอเค คือจะเห็นได้ว่า SKE นะครับผม ย่อลงมานะครับผม เห็นตรงนี้ไหมนะครับผม เนี่ย นะ เห็นตรงนี้ไหมครับทีนี้มาดูตรงนี้นะครับอันนี้คือโลเก่าของเขานะครับผมที่เคยย่อลงมาเนาะก่อนจะเป็นเทรนด์ครั้งใหญ่นะครับผมซึ่งปัจจุบันนี้นะครับผมราคา 0.48 เนี่ย เขาลงมาแล้วนะ SKE แถว 0.48 เนี่ยนะครับผมเขาลงมาแล้วนะ เพราะฉะนั้นนะครับผม บริเวณตรงนี้นะครับผม จึงเป็นแนวรับที่ค่อนข้างที่จะมีนัยยะนะครับคือผมถอยกราฟออกมาค่อนข้างที่จะไกลอยู่นะครับผม เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นภาพรวมกว้างๆของเขานะครับ นะ แล้วก็โลอีกโลหนึ่งที่เขาเคยทำต่ำสุดก็ได้แถว 0.37 นะครับก็คือโลตรงนี้ ตรงเมาส์ผมนะครับ คำถาม ตอนนี้ทุนเพื่อนๆอยู่ตรงไหนนะครับผมถ้าบอกว่า อยู่ระหว่าง60ตังค์ ถึง69ตังค์นะครับผมคือผมมองว่า ไม่ต้องไปถัวเพิ่มแล้วก็อยู่เฉยๆนะครับผมรอให้เขากลับตัวก่อนก็ได้นะครับผม เห็นตัวดีนี่ไหมตัวดีนี่ก็คือ ช่วงเวลาที่เขามีการปันผลนะครับผมจะสังเกตได้ว่าจังหวะที่เขาไซด์เวย์ลงมาเนี่ยนะครับผม SKE ไม่มีปันผลเลยนะครับผม คือผมก็เดาเลยว่าเขาน่าจะขาดทุนอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ไม่มีปันผลเลย จังหวะที่เขาลงมานะครับผมมีการบีบอัดคล้ายๆกับcontracting leading diagonal นะครับผม โอ้ sideway อย่างยาวเลยนะเนี่ยไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยมันเป็น contracting นะครับผม leading diagonal เนาะ โอเค นะครับ ทีนี้เราจะซูมเข้ามาดูนะครับผมมาดูแนวรับแนวต้านกันแนวรับใหญ่ๆนะครับผม 0.48 แล้วก็ 0.37 นะครับผมคือถ้ามันหลุด 0.48 เนี่ย เอาเป็นว่าคนที่ติดอยู่นะครับผมก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรเลยนะครับผม รอให้เขาลงมา 0.37 นะครับผมในแถวนี้ นะครับผมมันก็น่าจะลงมาบริเวณ กรอบเส้น trend line ที่ผมตีอัดลงมาเนี่ยพอดีนะครับผมแล้วค่อยหาจังหวะถัวหรือรอให้เขา กลับตัวก่อนแล้วค่อยถัวเฉลี่ยก็ได้นะครับผม แต่คือตอนนี้อย่าเพิ่งไปถัวนะครับยิ่งถัวยิ่งติดยิ่งถัวยิ่งติดกำเงินสดไว้ก่อนนะครับผมนะคือ SKE เนี่ยเดี๋ยวลองตีฟิโบให้ดู คือเขาลงมาลึกมากๆเลยนะ คือมันน่าจะจบแล้วแหละนะครับผม คือมันควรที่จะจบได้แล้วนะครับ เนี่ย หลุด 78.6% ลงมาแล้วเนี่ย นะครับผม78.6% อยู่แถว57 ตังค์ นะ ก็ลงมาลึกมากนะครับผม นะครับผมแนวรับก็2ที่ถ้าหลุด 0.48 นะครับผม ก็มารอแถวๆ 0.37 ได้เลยนะครับ กรณีที่2คนจะเข้ามาเล่นสั้นนะครับผมคนจะเข้ามาเล่นสั้น ตรงนี้น่าสนใจนะครับผม นะ ตรงนี้น่าสนใจน่าสนใจอย่างไร นะครับ เดี๋ยวนะ นี่คือผมมองว่าเขาเป็น Head and Shoulder นะครับผม นะ นะครับผม คือผมมองเขาเป็น Head and Shoulder นะครับผม ถามว่าน่าเข้าไหมนะครับผม ก็ ตอนนี้เข้า คือถ้าจะเล่นสั้นนะ เอาแบบเฮ้ยชอบแหละ ตัวนี้ ต้องการจริงๆนะครับผม ที่อุ่นใจอยู่ตอนนี้ก็จะมีนี่ครับ RSI นะครับผม อย่างน้อยๆก็ยกโลอยู่นะครับผมทำเป็น Bullish Divergence ซึ่งเขาก็ทำมานานแล้วแหละนะ Bullish Divergence เนี่ย นะเข้า 0.51 ได้เป้าก็แถวๆ 0.60 นะครับผมนะ เพราะยังไงเขาก็ต้องวิ่งไปฐานของไหลอยู่แล้วแถวๆ 0.60 เนี่ยนะครับผม ก็มีเส้น EMA 200 เห็นเส้นสีแดงนี่ไหมไหลลงมา support อยู่นะครับผมก็น่าจะกระแทกเบาๆนะครับแต่ถ้าเขาเป็น Head and Shoulder จริงๆนะครับผมอย่างตรงนี้ ก็ แนวต้านต่อไปก็69 ตังค์นะครับผม77 ตังค์แล้วก็89 ตังค์นะครับผม นะ <coughs> จุดตัดขาดทุนก็ 0.48 นี่แหละนะครับผมเอาใกล้ๆเลยเสียหายน้อยนะครับผมก็ถ้าใครชอบนะ มันก็น่าเข้าอยู่นะครับผมน่าเล่นสั้นนะครับผมอาทิตย์หน้าเนี่ย มันอาจจะเด้งก็เป็นได้นะครับผมหมายถึง sentiment ตลาดภาพรวมนะภาพรวมของตลาดนะครับผม นะอาจจะเป็นบวกก็ได้นะครับผมเขาอาจจะ 0.60 เนี่ยอาจจะเห็นก็ได้สำหรับ SKE นะครับผม หรือเขาอาจถ้าเกิดยืน 0.060 หรือ 60 ตังค์เนี่ยได้นะครับเส้น EMA 200 พร้อมมา support แล้ว ถ้าเขายืนบนเส้น EMA 200 ได้ก็กลับตัวนะสิครับสำหรับ SKE นะ แต่ อย่าหลุด low 0.48 นะครับผมจุดตัดขาดทุนก็ 0.48 นี่เลยนะถ้าเขาไม่ไปต่อก็ หลุดก็ตัดขาดทุนไปเลยเดี๋ยวก็มาเจอกันแถว 0.37 นะครับผมสำหรับ SKE ก็ประมาณนี้นะครับผม ให้แนวต้านไว้3 4 แนว 0.60 ตรงนี้วัดใจนะครับผมยืนได้ ลุ้นไปต่อนะครับ ยืนได้ลุ้นไปต่อก็ 0.69 0.77 แล้วก็ 0.89 นะครับ สำหรับ SKE เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ไปต่อตัวต่อไป UBE แวบเข้ามาดู UBE สักหน่อยสิ ซูมเข้ามา ตอนนี้มีสงครามด้วยเนาะUS ดอลลาร์เนี่ยอ่อนนะครับผมลงมาได้แถว36 บาท เมื่อเทียบกับ บาทไทยแล้วนะอยู่ได้แถว36 บาท.1.2 นะครับผมเมื่อเช้านะต่อ US ดอลลาร์นะครับผม บาทเรากลับมาแข็งเบาๆนะครับผม นะ ทองก็เด้งขึ้นมามีสงครามด้วยนะครับผม อาทิตย์หน้าถ้าเงินบาทแข็งต่อนะครับผมก็ไม่แน่นะครับผมตลาดเนี่ยอาจจะเป็นบวกก็ได้นะครับ โอเคมาอยู่ที่ UBE คราวที่แล้วโอ้โหวางแนวรับไว้สดิบสดีเลย พี่เขาทำโลใหม่ให้แนวรับอยู่ที่ 0.89 คุณพระลงมาที่ 0.90 อีกตังเดียวลงมาชนแนวรับที่ทิ้งไว้เลยเนี่ย 0.89 เนี่ยโอ้ย ฉิวเฉียดนะครับผม 0.89 สำหรับ UBE โอ้โห คือ UBE เนี่ยนะครับผมคือตอนนี้นะครับผม RSI ของเขาเนี่ยลงมาใกล้เขต Oversold แล้วนะครับผม ถ้าอาทิตย์หน้านะครับผม SET Index เป็นบวกนะครับผม UBE น่าจะเห็นเด้งบ้างนะครับเด้งไปไหนก็เด้งมายืนแถว 0.94 0.95 นี่แหละเนี่ยแถวๆเนี่ยอยู่ตรงเมาส์ผมเนี่ย แถวๆนี้นะครับผม ถ้าจะให้สวยๆหน่อยก็ขึ้นไปแถวๆบาทหนึ่งซะนะครับผม เส้น EMA 50 นะครับผมเส้นสีน้ำเงินเนี่ยนะก็จะมา support พอดีนะครับผม สำหรับ UBE โอ้โห คือตอนนี้ถ้าคนติดเนี่ยนะครับผมคือรอให้เขากลับตัวก่อนก็ได้นะครับผม UBE เนาะ อย่าพึ่ง กระโดดเข้าไปตอนนี้เลยนะครับผมขนาดทิ้งแนวรับไว้ 0.89 เนี่ยนะครับผมพี่เขายังกระเสือกกระสนลงมาเลยนะ คือมัน sideway down แบบ down มากๆเลยนะครับผมคือหุ้นมันยังไม่กลับตัวเลยนะ เอารอให้มันกลับตัวก่อนก็ได้ไหนๆเราก็ติดไปแล้วแล้วมันก็เลยจุดที่แบบ จะมาตัดขาดทุนแล้วอย่างเงี้ยนะครับผม คือตลาดอาจจะถึงจุดต่ำสุดแล้วก็ได้นะครับผมไตรมาสนี้หรือว่าหลังจากนี้นะครับผม ตลาดอาจจะมีแบบ rebound ขึ้นมาถึงจังหวะนั้นเราค่อย แก้เกมก็ได้นะครับผม ให้มันเห็นแท่งแบบกลับตัวสวยๆนะครับผมยืนสวยๆอย่าง hammer สวยๆสักแท่งหนึ่งนะครับผมหรือ bullish engulfing ก็ได้นะครับผม เดี๋ยวค่อย เข้ามาดูกันนะครับ ว่า เฮ้ยเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยมันน่าถัวเฉลี่ยแล้วนะจังหวะนี้เฮ้ยมันน่าจะกลับตัวแล้วนะครับผมแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง สำหรับ UBE นะครับผมเอาไปขีดอะไรเนี่ย ก็ถ้าสมมติว่า เดี๋ยวนะ ก็ถ้าจะกลับตัวนะครับผมถ้าจะกลับตัวเนาะ ทรงนี้ก็เนี่ยถ้าเขาทำ head and shoulder นะครับผมไหล่นี้มันต้องยกโลเนาะก่อนที่เขาจะไปต่อ ไปไหนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม แต่ที่อยากจะให้ดูเนี่ยนะครับผม UBE นะครับผมเนี่ยเขาต้องยกโลขึ้นมาซึ่งผมก็มองว่าไหล่ของเขาอีกข้างหนึ่งก็อยู่แถวนี้แหละ 0.95 0.94 นะครับผมแต่ทั้งนี้นะครับผมเขาต้องเด้งขึ้นไปแถว แถว บาท11ตังเนี่ยซะก่อนนะครับผมมันคือฐานของไหล่เขานะบาท10ตังบาท11ตังเนี่ยนะครับผมขึ้นไปให้ได้ก่อนแม่ก็แถว บาทกว่าๆนะครับผมต้องขึ้นไปเนาะก่อนที่จะย่อลงมาแถว 0.95 0.94 นะครับผมยกโลให้ได้ถึงจังหวะนั้นนะครับผมมันถึงน่าจะกลับตัวอันนี้ผมก็แบบไกด์ให้ดูนะครับผมว่าหุ้นจะกลับตัวเนี่ยมันคือมันต้องยกโลนะครับผมเนี่ยยกโลขึ้นมาดูตรงเมาส์ผมเนี่ย นะ แต่ถ้าเกิดแบบเขายังทำโลใหม่ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันเลยนะครับ ยิ่งถั่วยิ่งติดนะครับผมสภาวะอย่างนี้นะคือมันต้มกบแบบต้มแล้วต้มอีกต้มแล้วต้มอีกไม่รู้จะต้มอะไรกันนักกันหนานะครับผม ก็ให้มันยกโลซะก่อนแล้วค่อยหาจังหวะเข้านะครับสำหรับ UBE เนาะUBE มีปันผลนี่ วันที่เท่าไหร่เนี่ยเขาก็เพิ่งปันผลมานะครับผม17 เมษายนนะครับผมก็เพิ่งปันผลมา ก็ ถ้าติดเยอะนะครับผมถ้าติดแถวบาทกว่าๆเลยนะ ก็ถือไว้ก่อนให้เขายกโลแล้วค่อยถัวเฉลี่ยก็ได้นะครับผม อย่างน้อยๆนะครับผมเราก็ยังเห็นว่าจังหวะนี้มันขึ้นมาแน่ๆเงินเราจะได้แบบไม่ต้องไปแช่เพิ่มอีกแช่นานอีกแช่เพิ่มอีกเนี้ยนะครับผมเดี๋ยว กระสุนมันจะหมดเอานะครับผมไปหาตัวที่มันพร้อมที่จะกลับตัวเล่นก่อนก็ได้อย่าง UBE รอบนี้ RSI ทำ Oversold นะครับผมและใครแบบชอบเล่นเด้งเข้าไปก็ได้ สำหรับคนไม่มีของนะ ถ้ามันหลุด ถ้าแบบ เข้าไปแล้วมันไม่ออกนะครับผมเราก็ต้องมาดูว่า 5% เนี่ยเราพร้อมเสียไหม 7% 10% ก็เอาแล้วแต่ที่เราวางแผนกันเลยนะครับผมแต่ถ้ามันไปเนี่ยผมก็มองไปแถวๆบาท10กว่าตังค์นี่แหละบาท10ตังค์บาท11ตังค์บาท12ตังค์หรืออาจจะเป็นบาท7ตังค์อยู่ประมาณนี้แต่ขึ้นไปก็น่าจะ เจอเส้น EMA 200ไหลลงมา support พอดีแล้วก็น่าจะย่อลงมาทำไหล ข้างขวาซะก่อนนะครับผมนะแถวๆ 0.95 0.94 แล้วค่อยไปต่อ สำหรับคนที่แบบอยากจะถัวเฉลี่ยรอให้เขาลงมาทำไหลข้างขวาก่อนแล้วยืนให้ได้แถวๆ 0.95 0.94 นะครับผมนะให้มันยกโลนะครับผมก็อาจจะแบบหักหัวขึ้นไปนะแถวๆบาทหนึ่งย่อลงมาทำ 0.94 0.95 หักหัวขึ้นไปแถวๆบาทหนึ่งแล้วค่อยใส่ก็ได้ นะครับ อย่างน้อยๆมันก็การันตีว่าหุ้นตัวนี้มันจะกลับตัวนะครับผมใน pattern Head and Shoulder ก็เป็นได้นะครับผม สำหรับ UBE เนาะก็ประมาณนี้ แนวรับที่เดียวเลย 0.89 นั่นแหละนะครับผมถ้าหลุดมาก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันอยู่แล้วนะครับผมคือมันทำโลใหม่โลใหม่โลใหม่อย่างเงี้ยนะครับผมก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะ รอสัญญาณกลับตัวก่อนนะครับผมแต่ถ้ากลับตัวคือรอบนี้ก็แนวต้านก็บาทหนึ่งซะก่อนนะ 0.94 0.95 บาทหนึ่งนะครับผม แล้วก็ถ้าทะลุขึ้นมาก็บาท12ตังค์นะบาท26บาท35แต่อย่าเพิ่งพูดไปไกลขนาดเลยผมมองว่าน่าจะไม่ผ่านแถวๆบาท10ตังค์บาท11ตังค์บาท12ตังค์เนี่ย น่าจะไม่ผ่าน ขึ้นไปเด้งชนแล้วย่อลงมาซะก่อนทำไหลซะก่อน นะ ข้างขวาเนี่ยยกโลขึ้นมาแล้วค่อยไปอีกทีหนึ่งนะครับผม แล้วเดี๋ยวค่อยทยอยเข้ามาอัปเดตกันสำหรับ UBE นะครับนะ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้น2ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมอยากให้ผมอัปเดตหุ้นตัวไหนนะครับผมก็ โพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้เลยนะครับผมเนาะเราจะได้มาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับผม เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผมเนาะ สำหรับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับผมก็ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับผม โอ้ตอนนี้ทองย่อนะครับผมลงมา 1,871.88 แล้ว เทียบกับ US ดอลลาร์นะ โอเค สุดท้ายได้สุดสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ